บริษัทสำนักพิมพ์ประพันธ์สารจำกัด ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน และบริษัท บีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชน จัดงานประกาศผลการตัดสิน โครงการรางวัลชมนาดครั้งที่ เก้า ประเภทนวนิยาย ฟิกชั่น โครงการประกวดที่สร้างชื่อเสียง ยกระดับนักเขียนสตรีของประเทศไทยสู่ระดับสากล โดยในปีนี้หลังเปิดรับผลงาน มีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวน สามสิบเก้า เรื่อง ด้วยความโดดเด่น สไตล์แตกต่างกัน แนวเรื่องหลากหลาย เต็มไปด้วยสีสัน มิติใหม่ของงานเขียน ซึ่งไม่เพียงสร้างความหนักใจให้กับคณะกรรมการ ต้องคัดเลือกกันอย่างเข้มข้น ทั้งรอบคัดเลือก แปด เรื่อง และ สาม เรื่องสุดท้ายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนศักยภาพงานเขียนของผู้หญิงยุคใหม่ ในโลกยุคดิจิทัล รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มปิติมากนะคะ คือมากกว่าความความดีใจอะนะคะ เพราะว่าถือเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับนักเขียนสตรีชาวไทยค่ะ เคยมีผลงานเล่มแรกก็คือเรื่องเอ่อภคินีสีเลือดนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สองค่ะ ก็คือว่าอาจจะต้องเตรียมตัวดูกติกานะคะ ประการแรกแล้วก็ประการถัดมาก็คือว่าเตรียมความกล้าภายในจิตใจค่ะ แล้วก็มั่นใจนะคะ แล้วก็ลุยไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก
ช่วงก่อนที่ ประมาณเดือนมกราคมได้อ่านว่าทางสำนักพิมพ์เขาต้องการ ให้นักเขียนสตรีส่งงานเข้าประกวด ก็สนใจเพราะว่ามีเงื่อนไขที่ที่ดีแล้วก็พยายามยกระดับการเขียน ก็อันนี้คือจุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวได้ตามเอ่อหน้าเว็บไซต์ประพันธ์สารนะคะ แล้วก็ตามสื่อมวลชนทั่วไปนะคะ ซึ่งเขาจะประกาศเอ่อตลอดอยู่แล้วอะค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับนักเขียนที่ต้องการประกาศประกวดรางวัลนี้นะคะ ก็อยากจะเอ่อให้นะคะเข้าเข้าร่วมประกวด เพราะว่าถือว่าเป็นเอ่อรางวัลสูงสุดนะคะสำหรับนักนักเขียนสตรีไทยอะค่ะค่ะ